และเกิดแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแผ่วเคยตอนก็บ่ว่ากับเป็นตะคาหักหายห้ามใจไว้ก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยอายวังเสยแม่ห่างคนไทย
สำบายใจเพียงเลิกไลได้ผมได้คุยเว้าสุยสุยทั้งโชมพาทูกับเลยน้องเนื้อเย็นถึงเป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์จะคงมาพอทางพี่นี่น้อก็เลยนิยม อยากแลอยากอยากลองอยากจองเป็นผู้ตั้งสมแม่ห้างเป็นสาวตาผมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหา
กระเถิบมาหน้าจอเลยนะ ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือหรือแม่ห้างทั้งหลายอะ
ว่าสาวแม่ห้างนางนี้ดามมีดีอีลีเดอร์สุภการนางดีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอเลยเจาะโดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังกะทอได้น้องอยากร่วมชีวีกับแม่ห้างแล้ว
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้ตั้งสมแม่ห้างแม่สาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตามีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
สนุกสุดมันนะวันนี้ ดิ้นธรรมดาโลกไม่จำอะ
ว่าสาวแม่ห้างนางนี้ดามมีดี
มันต้องดิ้นท่ามกลางสายฝน
นางดีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอเลยเจาะโดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังกะทอได้น้องที่อยากร่วมชีวีกับแม่ห้างแล้ว
ดี เจ Mix Non Stop Mix.
เตรียมตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง เตรียมตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง
งานบุญบ้านเรามันต้องยิ่งใหญ่อะ
สามสองหนึ่ง
ที่อื่นๆฝนตกหนักอะ แต่ที่นี่บ้านลุงปุงวัดจำปารามนะ
สามสองหนึ่ง
ฝนตกเหมือนกันแต่ก็ นะพอไหวพอไหวฮะ สายฝนโปรยปลายอะ เส้นมาดีอะ
สามสองหนึ่ง
ยักย้ายใส่เอวหน่อยจ้า ว่ามันในช่วงท้ายอีกครึ่งชั่วโมงอะ เซอร์ คุ้มค่าคุ้มราคา ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์ ติดต่อหนังแถมเทคฮะ แฟนๆภาพยนตร์รอนิดหนึ่งอะเวลาฉายวันนี้สี่ทุ่มอะ ถ้ากรรมการวัดแจ้งมาแล้ว ช่วยกันมาเต้นหน่อยฮะเต้นไล่ฝนหน่อย งานบุญบ้านเราครับแห่เทียนพรรษา เซอร์
You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does.
One, two, three, four.
ฝากผลงานกันด้วยนะครับมีการมีงาน ต้องการภาพยนตร์มาฉาย คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์
Remix by ดี เจ ทิวลี่ Remix
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
เด้งเด้งเด้งยกไปทางขวาเด้ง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 เอวจะเด้งน่าดูเจอทีไรชอบหยุดดูทำไมไม่รู้โอ้ยทำไมไม่รู้ใส่กางเกงลายช้างบ้านพี่ยังอ้างว้างถ้าน้องยังว่างมาเต้นให้พี่ดูบ้างเอวจะเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 งยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทางขวาเด้ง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 เอวจะ
รังสิตที่ว่าร้าย มันจะสู้ลุงปุงได้หรือเปล่า มาแล้วนะพี่น้องนะความมันในช่วงท้ายๆละ ฝนลงเม็ดหนักละ รีบๆสนุกกันนะ
เด้ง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 ยกไปทางซ้ายเด้ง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 ยกไปทางขวาเด้ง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 เอวจะเด้งน่าดูเจอทีไรชอบหยุกยูทำไมไม่รู้โอ้ยทำไมไม่รู้ใส่กางเกงลายช้างบ้านพี่ยังอ้างว้างถ้าน้องยังว่างมาเต้นให้พี่ดูบ้างเอวจะเด้ง
ชั่วโมงแดนช่วงนี้กระทิงมาดีเจฮะ ดีเจหงารีมิก ดีเจมิกให้ความมัน ไอเอสภาพยนตร์ให้ความสุขใจฮะ มาแล้วล่ะพี่น้องครึ่งชั่วโมงสุดท้ายฮะ ฝนก็ลงเม็ดหนักขึ้น อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
อย่ามองให้นะขึ้นมา ขึ้นมาถอนมึงอย่า
คุณแม่ถอนแล้วยัง อย่าอยู่เฉยอะ วางมันในช่วงท้ายๆก่อนจะดูหนังวันนี้ รวมสนุกกัน
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกดี คงกะใส่คำเพลินว่าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่นเจ้าที่มีลูกติดก็บ่ได้ผิด พูดได้
สำหรับคนสวยทุกคนนะ
องค์เอวเปยอลังงานตา ฮักอีหลี จะนองวาสนา ของไอ้แน่นา ได้ไหมคนดีที่มีบุญบ่นอชาตินี้ที่ได้บายสีสู่ขวัญลับนา
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนที่
สวยขยี้ใจ
ที่หลงรักเธอเก่าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สงเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ก็ ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม
อย่าอยู่เฉยนะครับช่วงนี้
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดียุติการเป็นแม่ไม้
ความมันในช่วงท้ายๆแล้ว
มาเป็นเมีย นะแม่ยอดยายี ที่หลงรักเธอเก่าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สงเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ดีเจ Mix
เออเออเออ ฮะเออฮะเออฮะเออฮะเอ้ยเออ เออ
เปิดกลุ่มอีสานใต้ฮะ
อีสานตอนเหนือแม่เอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้แม่งามทำมีศิลปะกันตรึมเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดนดินแดนไทยเฮาไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราก็กลุ่มเดียวกันยามมีสุขร่วมสุขยามทุกข์ช่วยเธอช่วยฉันเอ้ย
เฉียบเฉียบ
มีอะไรสมัครสมานศึกใต้อีสานมาเลียงมาฟังคำโฆษณาได้ที่จะร้องเป็นเพลงพอสังเกตแต้มเพลงสามเมืองอีสานตอนใต้บุรีรัมย์เมืองแมนแดนธรรมปราสาทหินเราต่างรู้ได้ยินเรื่องทับหลังนารายณ์เอ้ย ที่ฝรั่งเขาเอาไปเดี๋ยวนี้ได้กลับมาตุภูมิเป็นปราสาทโบราณตั้งตระหง่านบนพนมลวดลายแก่หินสวยสมขอชมช่างศิลป์ถิ่นวรมันย้ายมาเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างโตแม่ขวัญแต่ละปีเขามีงานบ้านฉันเขาจัดใหญ่โต เอ้ย ช้างเตะบอลชักทะเยอแถมเต้นระบำบำกันมีช้างวิ่งเก็บของของช้างแบบโบราณประวัติชนช้างศึกเมืองสุพรรณตำนานสามองค์เจดีย์มีคนเด่นคนดังชื่อไอ้หนุ่มดากี้เฉลิมพลด้วยสิมีแต่พระเอกหน้าดำแม่เอ้ย เอาย้ายไปศรีสะเกษดินแดนนาเพศที่เคยช้ำเขาลือเอ่ยรำเวที่โอเปียเมืองอีสานแต่เดี๋ยวนี้ไม่แลแล้วแล้วข่าวพืชพันธุ์ธัญญาหารลือตัวแดนอีสานว่าเป็นราชากระเทียมไทยยังมีน้ำตกทานไหลเรียกได้น้ำตกห้วยจันทร์ น้ำเย็นเซนซ่าเลื่อนขั้นเป็นที่ท่องเที่ยวไทยเอาน้ำเย็นเซนซ่าเลื่อนขั้นเป็นที่ท่องเที่ยวไทยหมอลำกดดังแล้วสากลลูกทุ่งก็มากมายด้วยความแห้งแล้งอย่าเหลืองจึงยึดกันตรึมเลี้ยงกายไอ้หนุ่มชายแดนอีสานใต้เมตตาเห็นใจขอให้ช่วยไป อะเออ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  อะเออ เออ วัยรุ่นทุก วัน เออ
เยอะ
เออเออ
เออ
เออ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 
มีหรือเปล่าที่นี่มีไม้มัธยมหรือเปล่า
วัยรุ่นทุกวันแต่งตัวเซ็กซี่วัยรุ่นทุกวันเออแต่งตัวเซ็กซี่รูปดีร่างดีเซ็กซี่จังเลย สวยรูปสวยร่างน่ารักสามเชยสวยรูปสวยร่างน่ารักสามเชยเห็นแล้วรักเลยโอ้แม่สาวมัธยม ผมสั้นเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคมนะผมสั้นเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคมเอวเว้าสะโพกกลมแม่สมส่วนร่างกายโอ้ย เห็นแล้วอดรักอดรักไม่ได้เห็นแล้วอดรักอดรักไม่ได้ในตาสุขใสโอ้แม่สาวมัธยมเอ้ย ยังไม่โตก็สวยนะน่ารักน่าชมยังไม่โตก็สวยนะน่ารักน่าชมอยากได้สาวมัธยมมาชมชื่นชูใจ ทำยังไงจะได้หนอมาเคลียร์คลอร่างกายทำยังไงจะได้หนอมาเคลียร์คลอร่างกายอยากเยอะไม่ซ้ำไว้ทำยังไงได้เป็น แฟนมหนึ่งมสอง เออ
เออ
เออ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 
สองผลงานเพลงนะช่วงนี้ครับ ฝากผลงานกันด้วยนะครับนะ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ ติดต่องานสอบถามวันว่างฮะที่เพจ ไอ เอส นะ หรือจะโทรไปก็ได้นะครับจดเบอร์โทรเลยนะอยู่บนจอ ดินเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งด่วนกลับบ้านนะ เรามีหนังดีๆให้ท่านได้ชมกันต่อนะ ฉายกันโต้รุ่งเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากมายเลยนะสำหรับหนุ่มสาววัยรุ่นทุกท่านนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว โอกาสหน้ามีการมีงานคงจะได้ร่วมสุขกันอีกนะครับ ขอบพระคุณสำหรับหนุ่มสาววัยรุ่นชาว
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณ
อำเภอท่าตูมนะครับบ้านใกล้เรือนเคียง
บ้าน
มาแล้วรำคาญ
มาแล้วรำคาญ
ขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการวัด
แก้วดื่มเหล้าเข้า
จำปารามด้วยนะครับบ้านลุงปุง
เอา
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับท่านหลวงพ่อครับเจ้าวาดวัดจำปารามด้วยนะครับ
อย่ามาเลยนะงาน
ขอบพระคุณไปยังท่านผู้นำชุมชนนะครับ
อย่าเลยเรา
เพราะไม่ได้
ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
เพราะไม่ ต้องนั่งเซ็ง ขอกลับ
และคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
อยู่ไม่ได้
หนุ่มสาววัยรุ่นชาวลุงปุงส่งเสียงหน่อยจ้า
ว่าง่วงนอน
เดี๋ยวเราจะดูหนังกันต่อนะครับนะ ก็มีหนังดีๆท่านได้ชมกันนะครับนะก็อย่าเพิ่งด่วนหนีไปไหนนะครับคืนนี้เราก็นะสมควรแก่เวลาแล้วในวันนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับนะ ก็เชิญเลยนะครับนะพี่น้องที่จะดูหนังก็ จับจองหมอที่นั่งนะครับเดี๋ยวระบบไฟเราจะทยอยปิดไปเลยนะครับ ทีมงานปิดไฟด้วยนะครับ